ย็น ใช่ไหม รอได้ <chuckles> เออ
ใจเย็นๆ ใจเย็น
รอได้
โอเค
ครับ
ไปแล้วเนาะ
ๆยังไม่ใจเย็น
โอเคเนาะ
อ่ะพี่ไมค์งานในวันนี้เป็นยังไงบ้างฮะ
โอ้ ก็เป็นงานดี ๆ ครับ เป็นงาน แพรว Talk The Fight Club นะครับ ก็วันนี้มาตั้งใจมาสร้างแรงบันดาลใจให้กับน้อง ๆ น้อง ๆ ที่ไม่มีทุนการศึกษาในการเรียน ซึ่งงานวันเนี้ยเราจัดมาเพื่อระดมทุนเลย
อืม
คือน้อง ๆ เนี่ยตั้งใจเรียนอย่างเดียว เดี๋ยวเรื่องหาเงินเดี๋ยวพวกพี่ช่วย
อ่า
ครับ
เมื่อกี้แบ่งปันเรื่องการเรียนด้วยของเราค่ะ อยาก
แบ่งปันหลายอย่าง <chuckles> ก็เป็นแรงบันดาลใจนะครับ เอาประสบการณ์จากชีวิตเรามาแบ่งปันน้อง ๆ ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย คนเราเนี่ยถ้าเกิดตั้งใจทำอะไรนะ มันก็อาจจะไม่ได้ไปถึงจุดที่เราคิดหรอก แต่อย่างน้อยเนี่ยถ้าเกิดเราตั้งใจทำแล้วทำมันจริง
อืม
ๆ อะ มันขยับจากจุดที่เรายืนแน่นอน ครับ อืม
ก็อยากให้มาร่วมกันทำบุญให้น้องๆเนาะ
ก็อยากจะชวนทุก ๆ คนนะครับมาร่วมกันบริจาคเงินช่วยน้อง ๆ เนาะ มีน้อง ๆ อีกหลายคนที่ตั้งใจเรียนมาก ๆ เลย แต่ว่าไม่มีเงินในการเรียน วันเนี้ยเราอยากจะชวนทุกคนมาช่วยกันบริจาคเงินครับ ให้น้อง ๆ เขาได้มีอนาคตต่อไปครับ
เพิ่งผ่านวาเลนไทน์มาค่ะ หวานไหมคะปีนี้
โอ้เข้าเร็วมากเลย <chuckles> เมื่อกี้ถามเป็นพิธี <chuckles>
รีบ รีบเข้ารีบเข้า
วาเลนไทน์หวานไหมคะ ได้รับดอกไม้กันทั้งคู่
ครับ
เป็นไงบ้างปีนี้
ก็ไม่ได้แท็กกันนะ
อ่าก็ก็ต่างคนต่างลงรูปแบบได้ช่อดอกไม้ไง
รู้ได้ไง เห็นไหม ก็ ก็ดีครับ เออ ก็ดี
อืม
ครับ ก็เป็นกำลังใจดี ๆ ให้กันครับในทุก ๆ ปีครับ
อื
อืม
ม
ก็ถือว่าไปฉลองกันด้วยไหมคะในวันวาเลนไทน์
ก็ไป ไปด้วยกันครับ ใช่ ก็ไปเกือบทุกเทศกาลอยู่แล้วครับ ตั้งแต่ปีใหม่แล้วครับ
มันหวานขึ้นเรื่อยๆไหมคะพี่ไมค์
หวานขึ้นเรื่อย ๆ ไหม ก็จริง ๆ ก็รู้สึกดีอยู่แล้วครับมีความสุขอยู่แล้วที่อยู่ด้วยกันครับ
อืม
เวลาไปเจอกัน เดี๋ยวกายภาพเริ่มปิดแล้วเนี่ย
อืม
<chuckles> อา
ให้น้องถาม
ถามเลยไม่ต้องบอกให้เขา
ถามถามไปเลย
ล่าสุดแบบว่าปุ๊กลุกเขาไปออกรายการมา
อืม
ครับ
ค่ะ แล้วเขาก็พูดประมาณว่าเหมือนแบบไม่ได้ให้สถานะ
สถานะ
อา
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราจะมีคนอื่นเข้ามาคุยเนี่ยไม่ได้
ไม่ได้
เอ๊ะ <chuckles>
ไม่ไม่มีสถานะ แต่ว่าเป็นคนสนิทแต่ว่าถ้าเกิดมีคนคุยเนี่ยไม่ได้ เรารู้สึกไงบ้าง
ก็เขาพูดเล่นมั้ง เออ เขาหยอก ๆ อะไรงี้มั้ง
อืม
เออ ก็รู้สึก ยังไง ก็คงแบบ
ฝั่งเราล่ะคะ ถ้าเกิดว่า
ครับ
ถ้าเขาจะต้องถ้าเกิดเขามีคนเข้ามาคุยเนี่ยจะยอมมันยอมไหมหรือไม่ยอม
ยอมได้ไหม ก็ยอมได้ใช่มันอยู่ที่เขาอยู่แล้ว
ยอมได้ อืม
เออในส่วนตัวเรา เราก็ทำตัวเราให้ดีที่สุด เราอยู่ด้วยกันเรามีความสุขก็โอเคแล้วครับ
อืม
ถ้าเกิดวันหนึ่งเราจะเลื่อนสถานะ หรือว่าเราจะลดอะไรยังไงเนี่ย มันก็เป็นเรื่องอนาคต แต่วันเนี้ยมีความสุขแล้ว โอเคแล้วในสถานะนี้ครับ
อืม
จริงๆมีการคุยกันยังไงบ้างครับพี่ไมค์
จริง ๆ เราไม่ได้คุยกันเรื่องสถานะเลย แต่เราใช้ชีวิตในแต่ละวันให้มีความสุข เป็นที่ปรึกษากัน อะไรอย่างเงี้ย เวลามีปัญหา เพราะว่าตอนเนี้ยต่างคนก็ต่างทำงานแล้ว
อืม
เดี๋ยวเดือนหน้าไมค์ก็ถ่ายละครแล้ว ตอนนี้เขาก็ถ่ายอยู่เหมือนกันครับ เราก็โฟกัสในงานของใครของมันไป
อืม
แต่พอมีสัมภาษณ์นี้บางทีมันก็มี drama เล็กๆอะไรอย่างเงี้ ว่าเหมือนกักกันสักแบบไม่ให้ครับสถานะว่าแฟนสักทีแต่ว่าการกระทำมันใช่หมดแล้วอะไร
จริง ๆ มันเป็นแนวคิดของเรานะครับเราจะพูดให้มันถูกใจทุกคนก็ไม่ได้
อา
แต่จริง ๆ เออ ใช่ มันเป็นแนวคิดของเรา มันเป็นสิ่งที่เรา อ่า คุยกันแล้วมันมีความสุขในสถานะนี้มากกว่า
ตกลงกัน มันก็เรื่องของแบบคน
ใช่
สอง คน อย่างงี้ใช่ไหมคะ?
ใช่ครับ ก็คุยกันครับ แบบนี้มีความสุขที่สุดแล้ว
อืม จริง ๆ เรากังวลอะไรไหมคะกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ มีไหม มีด้วยไหม?
ไม่กังวลเลย เพราะว่าต่างคนก็ต่างผ่านอะไรมาเยอะแล้ว มีอายุระดับ ระดับหนึ่งแล้วนะครับ
อืม
เรื่องบางเรื่องเราก็ไม่ต้องคุยกันเยอะแยะ ใช่ เราแค่มีกัน วันเนี้ยเราดูแลกันใกล้บ้างห่างบ้าง แค่นี้ก็โอเคแล้ว ส่วนสถานะเนี่ย เดี๋ยววันหนึ่งมันก็พิสูจน์
อืม
วันหนึ่งอาจจะอะไรเลยก็ได้ หรืออาจจะอะไรกันเลยก็ได้
อ่า
ก็ไม่มีใครรู้ครับ แต่วันเนี้ยมีความสุขแล้ว โอเคแล้ว
อา ใช่ไหมคะ ถามถึงละครหน่อย กำลัง เดี๋ยวเตรียมกลับมาโคจรมาเจอน้องมุกดาอีกครั้ง
มุกอะ
ครับผมเดี๋ยว
หนึ่ง
fitting พรุ่งนี้ครับ
อืม เป็นยังไงคะ เหมือนแฟนคลับก็แบบดีใจที่แบบ
น่าดูมาก
อุ๊ยกลับมาเล่นคู่กัน
กลับมาเจอกันนะ
ผมทำการบ้านหนักมากช่วงนี้ ก็อยากฝากละครนี่แหละนะครับ ฝากด้วยเรื่องเภตรานฤมิตนะครับ ใช่ ช่วงนี้นั่งอ่านทุกวันเลย นั่งอ่านแบบ เออ สมัยรัชกาลที่ สาม เขามีกี่ระดับ เขาพูดยังไงกัน คุณหลวงต้องมีท่าทางยังไง อา โอ๊ย สนุกมาก
เรื่องนี้เหมือนเราโตขึ้น
อ่านบทละสิบตอนแล้ว
เราโตขึ้นเลยไหมคะเรื่องนี้หรือยังไง
ยังไงนะครับ?
มันโตขึ้นเลยไหมคะเรื่องนี้กับบท
บทก็อายุพอ ๆ กับผมเลย
อืม
ครับ แต่ว่าเราก็อาจจะดูเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น เพราะเราเป็นคุณหลวง ใช่ มีการมีงานทำเป็นกิจจะลักษณะ เป็นคุณหลวงที่ยังโสดอยู่ ที่ไม่รักใครสักคนใน ในเมือง
กับการ
รอนางเอกมาหา
เอาพูดถึงการกลับมาเจอน้องมุกดาอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับผม ก็ดีใจครับ ก็ร่วมงานกันอยู่แล้ว ก็การแสดงค่อนข้างรู้ใจกัน อืมครับ
อืม
คาดหวังให้มันแบบกระแสกลับมาเลยไหมคะ
กลับ กลับมาเหมือนเดิม เหมือนเดิม
เราก็ไม่ได้คาดหวังอะไร คือเวลาเราทำงานเนี่ย เราก็ทำงานในส่วนของเราให้ดีที่สุด คือการแสดงของเราเนาะ ส่วนจะสนุกไม่สนุกเนี่ย เดี๋ยวคนดูค่อยตัดสินเองครับ เราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดก็พอแล้ว
อืม
ไม่ต้องไปพยายามทำอะไร แค่ทำงานของเราให้มันดีที่สุด เราเป็นคุณหลวงให้สมบทบาท เขาก็เป็นแม่หญิงอรของเขา อา เดี๋ยวคนดูเขาจะรู้สึกของเขาเอง ครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
โอเค ขอบคุณ
ขอกล้องนี้นะคะ ไปกล้องนี้ด้วยค่ะกล้องนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ กล้องนี้นะคะหนึ่งสองขอบคุณครับ